กลัวฟาดโดนตัวเองเมื่อกี้เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ปืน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 โอ้เหี้ย
เป็ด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 
ลองยิงดิลองยิงดิเอาปืนเร็วลองยิงดิเอาปืนยิงดิ
มึงไปลองมาเลยมึงไปเอา
ยิงเป็ดเหรอ
เออยิงเป็ดดิ
ปีมาดิ พ่อจะพาไปกินขนมเป็ด
โอเคโอเค
กินอาหารเป็ด
เอาเลยยัดเลย
ตั้ง
ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆให้มันยืนให้มันยืนก่อนว่าปืนมันจะสาย
ปัง ปังเอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย โอ
ได้ของมาแล้
ยเหี้ย
ว
<laughs> ไอ้เป็ด
ได้เวลาไอ้เหี้ย
ไอ้เป็ดไอ้เป็ดไอ้เป็ด
ไอ้เป็ดเวน ได้เวลากูล้างแค้น
ไอ้เป็ดมึงโดน
เดี๋ยวกูเก็บปืนไว้ดีกว่า
มันเงียบๆแปลกๆว่ะ
ใช่มันเงียบเงียบจนน่ากลัว เอาเป็นว่ากูเอาไปใส่ ลังไอ้กระป๋องก่อนนะกระป๋องเหี้ยอะไร ใส่รถก่อน
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นเดี๋ยวแล้วเว้ย
กูถังแก๊สตรงเนี้ย
ห้องนั้น นะ
ข้างล่างโต๊ะนี่
แม่เจ้า
ปืนมันแบบต้องอยู่นิ่งๆอ่ะ
มันไปฮะแหละเจี๊ยบไปฮะแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
บอกยังไงไปฮะแหละ
โอ้ เอาปืนยิงเลยเอาปืนยิงเลย
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
เดินไปก่อนเดินไปก่อนเดินไปใกล้เดินไปใกล้เดินไปใกล้
ยิงแม่งเลย เออตายไหม
สวยสวย
ตายไม่ตายไม่ตาย
เต้นดีๆเต้นเต้นดีเต้น
หาแล้ว
เดี๋ยว
เต้นเต้น
โอ้ยเหี้ย
ตายตาย
โอ้ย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 ตาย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 
ไหนไหนสวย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 
ตัวนี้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 ไอ้เหี้ย
กระสุนเดียว อ่ะไม่
เต้น
20,000เอา20,000
เนี่ยสองมือยกไปเลยยกไปเลย
ยกมายกมายกมา
โอ้
กูเจอที่แล้วกูเจอที่แล้ว เฮ้ยอะไร อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยเหี้ยปื
ยิงยิงแม่งดิเฮ้ย
นกระสุนหมด
โอ๊ย
เฮ้ยมันทำลายของเราทำลายของ20,000เต้นกี่วันเต้น
ชิบหายไง
กระสุนหมดกระสุนหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดอีกเวยเลย
เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยมันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวเหี้ยแล้วน่ากลัวชิบหายเลย
ไม่เคยเห็นมาก่อน
โอ้ my god โอ้ my god
ชิบหายละชิบหายละ
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยครับผม แต่เดียวไม่แตก
ทำไมรอบแรกมันตายนะรอบแรกมันตายนะ
มึงโดนยิงอะไรสำคัญจุดมันหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยทำไมมันตายอ่ะ
มันไปไหนวะ
อ้าวชิบหายละ เอาแล้ว เอาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ไม่นะ
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์ทำมาถึงด่าน5เลยนะเว้ย
หยุด เฮ้ย ไอ้เหี้ยหยุด มึงหยุดมึงหยุดหยุด หยุด
ตัวเฮ่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวมันจะเจอสมกูว่ามันต้องขำมากแน่
<laughs>
โอ้ย
มันคือตัวที่เราไม่เคยเห็น
เดิน
นั่นแหละ
จะได้กูละมา
โคตรน่ากลัวชิบหายเลยวีน
แม่งไอเสียงที่เจี๊ยบแม่งเรียกแม่งแบบ สิ้นหวัง
โคตรสิ้นหวังอะไอ้สัตว์ เนี่ยเด็กก็เห็น
เดิน
ไอ้เหี้ย
แล้วไอ้สัตว์
ไม่จริง
เฮ้ยปืนอยู่ไหน
เออเนี่ยปืน
ปืนอยู่นี่สินะ
ไอ้เหี้ยอะไรอย่างแล้วไอ้เนี่ย
ใส่กระสุนแล้ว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 เจี๊ยบ
จะแบกพวกนายเองไอ้พวกกระปอก
ไอ้เหี้ย
มาดิวะ
ปืนมันยิง
ตื่นมาได้แล้ว
เออเดี๋ยวแม่ตื่นแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เอ้ย
ตื่น
ตู้เข็นตู้ไอ้นั่นน่ะมันตกมาทับตู้เมื่อกี้เลย
โอ้ยเดี๋ยวบอกจะเต็มกระสุนวะรออย่างนานอ่ะ ดีนะที่เดินไปเฮ้ย
โอ้ย โทษทีโทษทีโทษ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 
ไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์ ห้องนี้เราไม่ได้ไปนะ
เมื่อกี้อะไร
เปมโฟเยอร์
ยกแม่งมาเลย โอ้ย อะไรมึงเนี่ยไอ้ต้า ใช่
น่าจะอยู่ชั้นใต้ดินแน่เลยว่ะออม
เหรอวะ
ใช่ใช่
อะไร
มาดูดิ
ไหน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 
ไปแล้ว
ไหนไหนไหน
ไปห้องใต้ดิน
ใต้ดินนะ ยิงมัน ยิงมัน อีกนัดอีกนัด ยิง
กูยิงไม่โดน
อีกนัดอีกนัด
มันไม่ตายเหรอ
อีกนัดอีกนัด
อ๋อมันกระสุนหมดกระสุนหมดตัวใครตัวมันแหละ
ไอ้คุยอ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันไปแล้ว ไอชิบหาย โอ้เชี่ย แม่เจ้าว่าแล้วไง โอ้ Jesus man ไอ้เหี้ยนี่ก็ขนาดคนลุกชิบหายเลย แม่จ๋าช่วยกูด้วย เหี้ย โคตรน่ากลัวเลยสัตว์ โอ้
ไม่คิดว่ากูตายบ้างเหรอวะ
มึงมีปืนอะ
เต้นยังตายเลย
โอกาสรอดมึงรอดส่วนกูอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เรามีรถสองคันใช่ไหมว้าว
ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ
อ้อมปืนกูตก อ้อม
นิ่งวะ นี่ไงปืน
ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอาไปเอาไป
โอเคมา ไอ้เหี้ยมันตกมาไกลจังวะ
เหี้ย
อ๋อมันไม่มีทางแล้วอ่ะ เอารถขึ้นมาเลย
มีปืน อด ไอ้เหี้ยจะกระตุก
เสียราคาไปเนี่ย
ไม่เสียไม่เสียไม่เสียยังไม่เสีย
ยังไม่เสียยังไม่เสีย
ยังไม่เสียยังไม่เสีย
ยกดิยกดิ
ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว โอ้ย มึงทำอะไรอ่ะ
กูไม่ตั้งใจ
คุยเอ้ย
เฮ้ยพูดกล้าเดี๋ยวกูยิงแม่งเลย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เจ็บ ฮัลโหล อ้าวเหี้ย ไอชิบหาย ไอ้เหี้ยเลยสัตว์เอ้ย ไหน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 
เลื่อยไม่ต้องขายได้ไหมเก็บไว้ใช้ได้ไหมเอาไว้ใช้กับมัน
ใช้ได้เหรอ
เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยน่าสนใจว่ะ
เก็บไว้ใช้กับมันดีกว่า
ว่าปล่อยก่อนเถอะ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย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 มันแหละ
เฮ้ยเฮ้ย เลย
ลงไปอ่ะ
ก็เฮีย
โอ้ยไอออฟมึงกระโดดทับเนินบก
อ๋อ แต่มึงพังเลย
อย่าไปพังอย่าไปพังไอ้สัตว์
เย้ย ไม่นะ
อย่าไปพัง
มึงก็ชดใช้ด้วยลูกกระสุน
อย่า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 เหี้ยอย่าอย่า
ไม่นะ มึงทำ Windows XP พัง
เออมึงทำไปด้วย
ออมตายแล้วเหรอ
ยังกูยังอยู่
ทำไมยังไม่ตาย
มึงอย่าให้กูตายอ่ะ ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งนู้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 น
ฝั่งนี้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 นี่ทางนี้
โอเคโอเคโอเคตั้ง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 
ตั้งนะตั้งเอา เฮ้ยเฮ้ยรีบออกรีบออก
ไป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 
อุ้ย
เกือบแล้วมึงเกือบ
ชิ้นเดียวเลยเหรอวะ
ใช่ชิ้นเดียวเลยอ่ะ
ชิ้นเดียวผ่านเลยว่ะ
มันแพงอ่ะทำไงได้
เฮ้ยเรานักเฮ้ยเรานี่มันนักขนชั้นดีเลยเฮ้ยโอ้
อู้ 8,000
หวังว่าจะไม่เจอเอเลี่ยนอีกนะ
6,000 6,000
ว่าจะไม่เจอหาอะไรนะ ไม่เห็นไอ้เติ้ลวะ เห็นไอ้เติ้ลไม่เห็น
เฮ้
น่ากลัวจัง
มันชนของเราอ้อมมันชนของเรา
แม่มึงเอ้ย ยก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 
ต้องเรียกเติ้ลมาช่วยยกไปว่ะ
ยกยกยกอันนี้ไปก่อน
เอาหัวลงดีกว่า
เออหัวลงไม่หัวลงก็ล้มอยู่ดีอ่ะ หัวลงก็ล้มอ่ะ
<laughs> Yeah, boy.
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ไหวแม่ ไหวไม่เยียบ เรียบร้อย ไม่น่ารอดทรงนี้
Hello, it's me.
แม่ มันหมอบไปด้วยเหรอ
ใช่เพื่อน มันขาดได้ไอ้เหี้ย
อะไร
ไอชิบหาย
ถ้ามันเห็นแล้วอ่ะเราจะมองไม่ได้เว้ยต้องให้มันไม่เห็นเลย
โอ้ my god
<laughs>
หาศพกูเจอไหมเนี่ย
จบอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย
โอ้โห
<laughs>
ไม่
ไอ้เหี้ย
ขอบใจมิสหาย
อ้ายรู้สึกว่าตื่นได้ตื่นอีกครั้ง
ขอบใจเพื่อน ขอบใจเพื่อน
เฮ้ย ใช่เปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ข้างบนข้างบนใช่ใช่
ใช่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 
ข้างบน ไปเปิดเดี๋ยวเอารถมา
โอเคเปิดแล้ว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 
เฮ้ยครบพอดีเลย
18,000
โอ้โห
ไปเอารถมาไปเอารถมาไปเอารถมา
อย่าลืมยัดเข้าไปหมดนะอย่าเพิ่งเอารถเข้าไป
โอ้
ตรงนี้ตรงนี้โอเค เนี่ย
ยังไม่พอ
ได้แล้วโอเคพอแล้วไปเลยไปเลยไปเลยกลับบ้าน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 
พอแล้วดิ easy
โอ้
โอ้
มันจะเป็นละกูทิ้งเลย
กลับเลยกลับเลยกลับเลย ผีจะมาแล้วผีจะมาแล้ว
รู้ได้ไง
สัญชาตญาณกูมันฟ้อง
ใครฟ้อง
ก็นั่นไงสัตว์
โอ้
เฮ้ยไอ้นี่มันก็มาหาเรา
ปืนหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ไปเลยไปเลยปั๊บ
ชิบหาย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
What's up, baby?
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไปแล้วออฟแล้วมั้ง
โอ้ย ฮัลโหล โอ้ย มึงช้าไปเพื่อนมึงช้าไป